เลี้ยงคล่องผ่านตลอดครับที่ทำประตูครับ
เต๋ากลางประตูเต๋ากลางประตูกลางประตู กลางประตู กลางประตู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
โอ้ยิ้มหวานมาเลย สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ค่ะ ชื่อกัญญาวีมณีสมบัติกุลนะคะ ชื่อเล่นชื่อนัตตี้อายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาปริญญาโทอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
อ่า
ครับใส่เสื้อมาแบบนี้ฮะครูเงาะ
ครับผม
มีติดธงชาติด้วย
เขาจะต้องเป็น
เป็นนักกีฬายิงธนูทีมชาติไทยค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับนัตตี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาวุธคู่กายของน้องครับ ภารกิจของนัตตี้ก็ต้องเกี่ยวข้องกับธนูแน่นอน
ครับ
เอ่อนัตตี้ครับธนูที่นัตตี้ยิงเนี่ยระยะปกติมันกี่เมตร
ระยะแข่งขันอยู่ที่ สิบแปด เมตรกับ ห้าสิบ เมตรค่ะ
สิบแปด เมตรกับ ห้าสิบ เมตรวันนี้ภารกิจของ Super Hundred เนื่องจากว่าเวทีเราไม่ได้ยาวมากแต่โจทย์เรา ยากมาก ทีมงานเขียนป้ายมาให้แบบนี้ครับ
โอ้
อย่างนี้นี่เอง
ดังนั้นเนี่ย
มีเขินนิดหน่อย
ผมคิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูก่อนนัตตี้ครับยืนยันตามนี้ไหมครับ
เอ้ย
ยืนยันตามนี้ไหมครับอยากได้กำลังใจจากใครเป็นพิเศษไหมครับ
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว
สู้ๆครับยินดีครับครับขอบคุณครับ
เออต่อ ต่อ
ครับ
รีบกลับมาเถอะก่อนที่จะยิงไม่โดน
มือไม้สั่นหมดแล้ว
เราเอากองฟางมาวางไว้ครับ
ครับ
เพื่อกันไม่ให้ธนูเข้าไปโดน นี่ก็เป็นสนามฟุตบอลด้วยนะครับนี่คือเราเราประยุกต์ขึ้นมาครับ เนื่องจากว่าระยะค่อนข้างไกล ต้องมีการ warm up ร่างกายก่อนนะครับ แปดสิบเมตรครับ ยากมากครับคือ ยากมากครับ ยากมาก ผลแอปเปิลเหมือนเดิมครับแต่ความยากมันโอ้โห ความยากเต็มสิบเท่าไหร่ครับตัวนี้
แปดค่ะ
แปดครับ โอกาสสามครั้ง นี่คือดูแล้วถอนหายใจถอนหายใจทำไมครับถอนหายใจทำไมครับ
โอ้โหลม
คือ
แรงนะ
คือความยากของเกมนี้คืออะไรครับ คือมองในกล้องเราเห็นถูกไหมครับเป็นกล้องขยาย
ใช่ค่ะ
เขามีแค่ศูนย์เล็งครับ โอ้โหเสียงลม โอกาสครั้งที่หนึ่ง โอ้โหไกลมาก โอ้โห
โดนป่ะ
ต้องเช็คอะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
โอ้โห โอ้โห
มีหลอกอะมีหลอก
โอ้โห
โอ้ยตายแล้ว
โอ้โห เรานึกว่าโดน
เราเห็นข้างนี้เหมือน
เออ
เรานึกว่าโดน
โดน
โหเดินถ้าโดนก็เกินไปมากอะมันไกลขนาดเนี้ย
โอ้โห
อุ้ยแต่ใกล้มากอะ
มีคำถามอยากถามนัตตี้ว่าโดยปกติเนี่ยถ้ายิงครั้งแรกแบบนี้เนี่ยยิงครั้งที่สองเนี่ยถ้าถ้าในความเข้าใจเราก็คือเปลือกขวาหน่อยแต่ประเด็นก็คือว่าความต่างคือลมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าลมตอนยิงลูกแรกกับลูกต่อไปมันอาจจะ
เปลี่ยนทิศทาง
ไม่พอดีกันโอ้โหโจทย์นี้ยากจริงโอกาสครั้งที่สองครับ
เป๊ะ
เรียบร้อย
โอ้ยสุดยอด
โอ้โหกลางกลางเลยคราวนี้กลาง
โอ้โห
กลางลำ
แน่นฝังแน่นโอ้โห
โอ้โห
โอ้แน่นเลยคราวนี้
เต็มเต็ม ท่านคณะกรรมการครับ
ครับ
สนามจัดเตรียมเรียบร้อยแล้วครับได้เวลาไปพบกับศูนย์หน้านักกีฬาฟุตบอลตาบอดทีมชาติไทยของเราครับเชิญเต๋าครับ โอ้โห เท่เลยเต๋าโอ้โห
ยอดสุดยอด
เป็นนักกีฬาเต็มตัวเลยเต๋าครับเดี๋ยวเราอธิบายให้กรรมการรู้จักกับลูกบอลที่ใช้ในการเล่นกีฬาของเรานะครับทีมงานครับขอลูกบอลหน่อยครับ
ลูกบอลลูกเล็กอ่ะ อ๋อลูกเล็กกว่าด้วยป่ะ
ท่านกรรมการครับตอนนี้มีสองอย่าง อย่างแรกคือลูกบอลมันต่างจากลูกฟุตบอลทั่วไปยังไงครับ
ก็คือเขาจะใส่กระดิ่งไว้ข้างในนะครับเนี่ยอย่างเวลาเราทำให้บอลเคลื่อนที่ก็จะมีเสียงให้ผู้เล่นสามารถฟังเสียงลูกฟุตบอลได้ครับ
ครับ
อืม
และที่อยู่ในมือผมตรงนี้เป็นอุปกรณ์ที่นักกีฬาฟุตบอลคนตาบอดต้องใช้ครับ
ครับอันนี้เป็นที่ปิดตานะครับอย่างเวลาการแข่งขันเพื่อไม่ให้เกิดความ
ได้เปรียบเสียเปรียบ
ได้เปรียบเสียเปรียบในการมองเห็นนะครับ
งั้นเต๋าใส่ก่อนเลยเนาะ
โอ้
ขอโทษนะครับ
แบทแมน
แบทแมนเลย
มาเลย
เต๋าครับเนื่องจากว่าโจทย์นี้ยากท่านคณะกรรมการครับผมขอโอกาสให้เต๋าสองครั้ง
ครับ
เลี้ยงหลบเสาแล้วยิงเข้าประตูนะครับให้โอกาสสองครั้งนะครับท่านผู้ชมครับขอกำลังใจให้เต๋าด้วยครับ พร้อมนะครับ โอกาสครั้งที่หนึ่งครับเริ่มครับ
เฮ้ย
โอ้ยพลิ้วมาก
โอ้
เลี้ยงติดเท้ามากอะพี่
เฮ้ย เอาตรงๆ
พลิ้วมากครับ นี่คือจะเป็นขั้นตอนเลี้ยงกลับนะครับโอ้ยถอยหลังด้วยครับ
เฮ้ย
อุ้ยถอยหลังถอยหลัง
เฮ้ย เขาฟังอยู่ เฮ้ยติดบอลเลยนะติดเท้าเลยนะ
ครึ่งทางแล้วครับเหลือสองเสาครับ
เรามองเห็นเรายังทำไม่ได้อย่างขนาดนี้เลย
เอาละครับเลี้ยงคล่องผ่านตลอดครับที่ทำ
สุดยอด
เต๋ากลางประตูเต๋ากลางประตูกลางประตู
ประตูครับ
กลางประตู กลางประตู
โอ้โห โอ้โห สุดยอดสุดยอด
โอ้เก่งมาก
เฮ้ย
ท่านคณะกรรมการครับ
ครับ
จริงๆแล้วภารกิจนั้นเสร็จสิ้นแล้วครับแต่มีอยู่โจทย์หนึ่งซึ่งเราคิดไว้เล่นๆว่าเราท้าเต๋าได้ไหมเมื่อทักษะเขาแบบนี้อยากลองท้าครับ
ไม่นะ
จริงหรือ
เฮ้ย
เตะชนคานครับ
ระ
คืออย่างนี้ฮะถ้าเราอยากให้นักกีฬาเตะโดนอะไรต้องมีคนเคาะ
ต้องมีคนเคาะ
แต่ทีนี้ทีมงานทราบมาว่าน้องเป็นคนเตะแรงมาก ประเด็นคือถ้าจะให้โค้ชไปเคาะก็จะดูว่า อันตรายไปหน่อย
อันตราย
พี่หอยครับ
ครับผมจะ เอาอย่างนี้นะผมจะตีถึงหรือเปล่า
ผมว่าพี่ตีถึงแต่ผมไม่กล้ารบกวนพี่
เอา อยากจะทำอยู่
พี่ฮะเชิญครับ
เอาไม่เป็นไรฮะดีแล้วฮะครับผม
ทีมงานครับขอตัวแทนของเรา
โอ้ย คุณ
คุณ
คุณเอ้ย
อ่า
เสียสละจริงๆ
คุณลองสาธิตการเคาะครับ
แหมเขาจะเตะโดนหัวคุณนะสิครับ
โค้ชครับผมเข้าใจว่าน้องยังไม่รู้จักกับสนามแล้วก็ระยะห่างโค้ชพาน้องเดินได้เลยครับอธิบายน้องได้ครับ
ครับครับ ครับครับครับ
หมด
อ่ะเต่าเนี่ยเดี๋ยวฟุตลูกฟุตบอลจุดจุด
ระระระยะยิงตรงไหน
เนี่ยจุดฟุตบอลอยู่นี่นะ เต่าเต่าจับจับเนี่ย ตรงนี้นะตรงนี้นะแล้วก็เดินไปที่เดี๋ยวเดินที่ประตู วัดไป
นี่คือคำว่าระยะก้าวนะครับเพราะว่าเดี๋ยว น้องต้องกะระยะ
โกอยู่ไหนหมด
ว่าจะโดน
ชูมือขึ้นมาเลยชูวาง
ในตำแหน่งที่ต้องการได้หรือไม่ ตอนนี้เต๋ากะระยะครับว่าความสูงเท่าไหร่ระยะห่างเท่าไหร่
ตรงนั้น ประมาณประมาณหัวอ่า อ่าตรงนั้น
โอ้โหใหญ่
กลับไปที่ฟุตบอล
โจทย์นี้ ยากมากครับ เราให้โอกาสเต๋าสามครั้งในการทำภารกิจนะครับน้องเตะแรงมากแรงมากๆครับ เต๋าพร้อมนะครับ เต๋าเต็มที่นะครับไม่ต้องห่วงทีมงานมีหลายคน คุณ โชคดีนะ โอกาสครั้งที่หนึ่งนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ได้เลยครับ
เสยเสยแล้วเสยเสย
เชียวเชียว เชียว
ผมว่า
เสย
โดนอ่ะ
ผมว่าโดนนะ
เออโดน
เพียงแต่ว่ามันไม่จังนะครับ
ยังไม่จังไม่จัง
ใช่
ไม่จังนะครับเดี๋ยวขอเช็ค super slow นิดนึงครับ
เช็ดเช็ด
ยืนยันว่าครั้งแรกโดนเลยครับ ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆเพราะเวลาเรามีไม่เยอะแต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ
ซูเปอร์เท็นซีซั่นสี่เสาร์นี้ สี่โมงห้าสิบนาที